โอเคจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นำทุกท่านเข้าสู่รายการ รีแอค รำกับครูจี๊ปนะครับ วันนี้ครูจี๊ป รีแอค ตอนประมาณตีสองครึ่งนะฮะ มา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  เรามา รีแอค การแสดงที่มีคนขอมาและส่งข้อความมาหลายๆคนนะคะ <laughs> ส่งมาแบบบางคนน่าสงสารมากเลยอะ บางคนบอกว่าครูครับจะมีโอกาสได้ รีแอค งานเก่าๆบ้างไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะคุณเดี๋ยวครูจี๊ปขอเปิดก่อนนะ ครูครับครูจะมีโอกาสได้ รีแอค งานเก่าๆบ้างไหมครับ ผมเป็นผู้สร้างสรรค์งานแต่เก่าแล้ว อยากให้ครู รีแอค เพื่อให้ผู้สร้างสรรค์ผลงาน สมัยเก่าได้ ชุ่มชื้นชุ่มชื่นหัวใจ <laughs> รีแอค หมดแล้วฮะเก่าใหม่ไม่ได้รังกงรังเกียจรังงอนใดๆนะฮะ รีแอค หมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพูดถึงงานเก่าครูจี๊ปก็เปิดมาเจอคอมเมนต์คอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าอยากให้ครูจี๊ป รีแอค การแสดงที่มีชื่อชุดว่าผาบสักกะได คืออะไรวะ เราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายท่านนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงและขอขอบคุณช่องบ่าวริมโขงสตูดิโอที่โพสต์คลิปนี้เอาไว้ผาบสักกะไดมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับส่วนเพลงที่คุณที่เปิดอยู่เป็นเพลงของเบคแฮมนะครับ เบคแฮมสตูดิโอนะเพลงชนางนะโอเคเดี๋ยวปิดชนางก่อนของพระนครนะครับอ่ะเรามาดูผาบสักกะไดคืออะไรวะ อืมยิ่งใหญ่นะช่องบ่าวริมโขงสตูดิโอนี่เวลาก็ทำ อินทง intro นะ สวัสดีหม่อมหลวงลาเต้มาทันจ้ะสวัสดีไพรัตน์เลพลครับสวัสดีครับ การแสดงชุดนี้เลิศเหรอยังไม่เคยดูเลย ผาบคือปราบอ๋อขอบคุณคุณนิยมถ่าย ผาบสักกะได สักกะได
จากพิธีสด รูปแบบเมนกหัสดีลิงค์ สู่การศึกษา
อ๋อนี่คือผู้สร้างสรรค์ผลงานนะเราข้ามไปเลยเนาะ
มุขปาฐะ เรื่อง
สายตำมา
ผู้สร้างสรรค์ผลงานหญิงล้วนน่ารักเชีย
นานได้
เฮ้อ
ผู้เลการพันพาน
สายป่ามาอีกแล้ว
วัตการเปลี่ยนย้ายกายแล้วลวงมา อาติตาจังดวงไม้
อ่าเป็นเวอร์ชั่นส่งในโรงละคร
ขามเธอจากหอมเฮย เบิดบานเลยบ่มีคง
ดนตรีสดเนี่ยความคลาสสิกอยู่ตรงนี้
พูดสันเดิมได้
เออเสียงเข้าไลน์อินแล้ว
เถือนี่แปลงพญาต่างไต
นกสักกะไดลิงอ๋อนกหัสดีลิงเหรอคะ
ไฟกระบองแจ้งสอง
ขอบคุณที่คอมเมนต์ค่ะ อ๋อเขาเรียกสักกะไดเหรอคะภาษาอีสาน
หมายเล่าของความเขา
เฮ้ย เฮ้ยโชว์นี้คุ้นๆน่า
เสืบเงา ห่วมของ ต้องให้เห็นแกนแถบปัตตทานใน โลกพอปานพัดภาคตอนหกก่อนบอนแสดง
คือยังไม่เคยรีแอค ยังไม่เคยดูแบบเต็มๆแต่เหมือนเขาบอกว่า
ปูนแปลงตำนานซ้อนฟ้อนเสปะโคมสาม หยาบควมเก้ามา
โอ้โห ใครนี่ช่างแต่งบทร้องบทอะไรเนาะสวัสดีครับผู้จิบดีครับพงศธรสนกระโทก
ปัจจุบันการนี้ สิได้ไขความภาพสักกะไดเล็ก
ฝากกดไลค์หน่อยเร็วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับ
ใหญ่
เนี่ยที่มีมีมีตัวละครอยู่ตรงกลางเป็นเหมือนพญานกใหญ่ๆอ่ะ
ขันบ่แจ้งบ่ใส ให้เติมไฟ
ก็คือธีรวัฒน์เจียงคำไง
เติมแก้วเล่ง
เพราะว่าไอ้เจ้าเต้ยเคยเปิดให้ Krujeep ดูตอน Krujeep ไปหาที่บ้านขำเรียง
ให้ เฮียนดอ
อุ้ยฉันชอบเสียงร้องสวด อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นบท อะไรสักอย่างหนึ่งถ้า Krujeep กล่าวผิดกราบขออภัย โอ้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 เป็นนกยักษ์ เป็นนกของ เฮ้ย อุ้ยทำเสียงนกได้แบบ ใช้อะไรทำอ่ะ เป็นปั๊ปเป็ดเป็นหุ่นนกยักษ์เหมือนในเรื่องอวตารน่ะไอตัว นกใหญ่ๆอ่ะที่ ที่พระเอกกระโดดขี่อ่ะ อรุกตุรุกมักโตเออตุรุกมักโต เอาทันสดครั้งแรกสวัสดีคุณกฤษครับวันนี้มาไลฟ์สดแบบพิเศษมาตอนตีสองกว่าเอาดีๆครูทีขึ้นเวทีเองเลยเหรอคะนี่ไงทุกคน ที่เล่นเป็นนกยักษ์เนี่ยคือครูธีรยาหรือธีรวัฒน์เจียงคำค่ะคุณจะไม่เคยดูโชว์นี้หรอกแต่ว่าเต้ยเคยเปิดมาให้ดูว่าเนี่ยพิธีลงเองเลยนะแล้วแบบเป็นนกยักษ์ตัวใหญ่อยู่กลางโรงละครแล้วปีกเนี่ยเห็นเขาบอกว่าหนักมาก control ยากมากอันนี้ธีรยาบอก อยากให้ Krujeep รีแอคจรวดมอนนครปฐมอ่าเดี๋ยวเราได้เจอกันจรวดมอนนครปฐมที่ลำปางเห็นอยู่นะว่ามีอยู่ในกำหนดการแสดงใช่ไหม สบายมอนนครปฐม จรวดมอนนครปฐมเดี๋ยวไปเจอกันจ้ะที่ลำปางจ้า เดี๋ยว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 ฝากคอมเมนต์ไว้ในช่องหน่อยนะคุณพงศธร จะได้รีแอคให้ไง เออ มาแล้วนางสีดาปราบนกหัสดีลิงใช่ไหมเออ หัวข้อนี้เนี่ย ทำหลายคนหลายสถาบันมากเลยเนาะเป็นหัวข้อที่ฮิตมากๆเลยเนาะของทางอีสานเขาน่ะ นางสีดามีความเป็นสายป่า ถ้าฟ้อนสง่าสง่า ขลังขลังแบบนี้มมสเท่านั้น บอกเลย มี plan จะไปงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจังหวัดลำปางนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี้เจอเจอ Krujeep แน่นอน วันนี้ครูรีแอควงโปงลางไหมคะ อยากไปลำปางมากๆมาสิ เดี๋ยวดูก่อนนะคะมีคอมเมนต์วงโปงลางหลายวงเหมือนกันนะคะฝีมือการฟ้อนครูทีไม่ธรรมดาเลยใช่ นางพลังเยอะ ตัวนางใหญ่ขนาดนั้นน่ะ พลังฟ้อนพลังรำก็คงจะไม่แพ้พลังวีนนะคะ เอ้ยปีกมีความเป็นแบบ ตุรุกมักโตมากเลยอะ ใครเคยดูหนังเรื่องอวตารอะตุรุกมักโตอะ นกยักษ์ตัวใหญ่ๆอะ เสื้อผ้าเป็นไงโอ้ยมีกล่งมีเกราะมีอะไรแบบอุ้ย ตรงแขนนะชอบจังเลย และชอบการเล่นดนตรีสด นกสายป่าเนาะ อยากเห็นนกหัสดีลิงของทางเหนือบ้างเพราะทางเหนือก็มีเหรอครับโอ้แต่ไม่ค่อยเห็นเนาะเจอกันที่ลำปางครับครูจ้าพงศธรสวัสดีจัดเจอกันนะจ๊ะเมาส์ครูทีหนึ่ง อ่ะมาละนายฟ้อนมาแล้ว เออ สตรองดีว่ะ เออ ชอบการเล่นดนตรีสดอะ ดนตรีอีสานนี่ทำอะไรได้แบบหลากหลายอารมณ์มากเลยนะสนุกก็ได้หวานก็ได้มนต์ขลังก็ได้ รุกเร้าก็ได้สตรองได้ น่ากลัวได้โอ้ยได้ทุกอารมณ์เลยดนตรีอีสานเนี่ย เลิศอะ นกหัสดีลิงเวอร์ชั่นเล็บเจล ยังไงคะวรัญญา <laughs> ต้องรู้ข้อมูลอะไรมาแน่เลยถึงได้มาว่าเล็บเจลคืออะไรอะ เออเออดูหัวนกดิเอองวงเป็นช้างป่ะเออดูอุ้ย ปีกนก control ยังไงก่อนน่ะ กลไกยังไงก่อนไม่ใช่ control ยังไงกลไกเป็นยังไงอะทำไมมันดูเหมือนมันตั้งขึ้นมาได้ง่ายมากเลยอะ อ่าสายป่าสาย strong ฟ้อนผู้ชายต้องให้มมสเลยนะ จองนะจองฉันจองคนกลางได้ไหมไม่รู้เป็นลูกสาวลูกชายฉันจองคนกลางก่อน นางสีดานี่เขาก็สง่านะดูเลย นี่ถ้าสถานการณ์ยังดีๆนะครับแล้วก็มีการส่งผลงานแบบ on stage on site ถ้า Krujeep มีโอกาสเดี๋ยว Krujeep จะไปดูเลย เออ สกสักลงสักลายชอบที่ใส่ตรงต้นแขนจังเลยอ่ะมันเหมือนเป็นเกราะมันเหมือนเป็น เครื่องประดับอะไรที่ดูแบบสมบุกสมบันอ่ะสีดานางสีดาก็ใส่ แล้วก็ตัวแวดล้อมที่เป็นตัวบรรยากาศก็ใส่ เราเล่นค่ะแซวครูทีเฉยๆเดี๋ยวจะฟ้องธีรยานะคะวรัญญาขาวจันทร์นะคะ อุ้ยชอบ ชอบ choreograph ของนกอันนี้ ปีกงอไปข้างหลังแล้วงอมาข้างหน้าแล้วหมุนรอบตัว improvise หรือเปล่าเยที เจ้าของผลงาน choreograph ให้หรือให้เยที improvise เองนะ <laughs> อ่ะโอเคครับ Krujeep รีแอคงานเก่าจริงๆก็ไม่เก่ามาก สองสาม ปีที่แล้วนะครับหลายๆคนถามมาว่า Krujeep รีแอคแต่งานใหม่หรออย่างนี้ดิฉันเป็นเอออย่างนี้ผมหรือหนูเป็นเจ้าของผลงานเก่าถ้าเกิดขอ Krujeep จะรีแอคไหม ถ้า Krujeep เห็น Krujeep รีแอคหมดละค่ะไม่ต้องกังวลนะฮะ อย่าลืม react ฟอนรับเสด็จของมมสล่าสุดเออน่าสนใจ ว่าจะ react อยู่เหมือนกันแล้วก็ทางร้อยเอ็ดก็บอกว่าอย่าลืม react การแสดงครบรอบ สี่สิบสาม ปีวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดโอ้หลายสายมากเลยฉัน react ไม่ทันมีแต่ภาคอีสานทั้งนั้นน่ะ ฉันจองนักดนตรีดีกว่า ที่ดีดพิณดีดซึงอยู่ฉันจองนักดนตรีนะ เอาแล้วสั่งการแล้วยังไง โอ้ยฉันชอบ pose นี้นักแสดงหันหลังที่บางคนอาจจะบอกว่า bottom แต่ฉันว่าโอเค การจัด direction ของนักแสดงของมมสเนี่ยเขามีความหลากหลายดีนะ ทิศทางอ่ะ อ่ามาแล้ว เอ้ยธนูเป็นไง ธนูเขาใหญ่นะ อ่าสั่ง มหาเสนามหาเสนีทั้งหลายเหล่านี้ไปนำอาวุธมาเตรียมที่จะไปจัดการกับนกหัสดีลิงนกหัสดีลิงมี ชุดมีกลิ่นอายความเป็น Asian มีความเป็นญี่ปุ่นเบาๆนะจากฟอร์มของชุดนะ โอ้โหเสียงกลองแตกมากเลยอ่ะ โอ้เขามีการไล่สีขนนกด้วยนะ ตีสองสี่สิบและมีคนดูอยู่สิบหกสิบเจ็ดคนนี่ก็ถือว่า หลายๆคนนี่ยังไม่นอนนะ เอาละ เตรียมเตรียมมา ศาสตราวุธมาแล้ว เออ เอออ่ะ ซ้อมรบก่อนซ้อมรบก่อน อ่ะ ลองเชิงก่อน เอออุ้ยเสียวเสียวอุ้ยเสียวจะโดนเฮ้ย ฉันคุณจะเป็นคนที่นั่งอยู่ยิบเสียวนะ สวัสดีครับครูสวัสดีครับทริป ดนตรีลุกเราลุกรนขึ้นละ ถ้ามีเวลา Krujeep รีแอคการแสดงชุดมโนราสะออนใจให้ห้า คอมมาสอนให้หน่อย ส่งคอมเมนต์มาในช่องด้วยนะจ๊ะส่งคลิปมาหน่อยนะจ๊ะคุณวรัญญาขอบพระคุณค่ะเอาแล้วยังไง ลุยแม่ลุย นกจะกระโดดลงมาไหมนกจะกระโดดลงมาสู้ไหม ดูตัวใหญ่มากเลยธีรยา เห็นเต้ยหรือเห็นน้องคนไหนเมาให้ฟังว่าเนี่ยโชว์ชุดนี้ธีรยาต้องฟิตแบบร่างกายให้สตรองเลยอะ เนอะ ออกมาตั้งแต่แรกในตอนนี้เลยเอาแล้วเอาแล้ว รับลูกดอกแล้วยิงแล้วเฮ้ยยิงจริงปะเนี่ย เฮ้ยยิงจริงเหรอ โอ้ย โดนปีกแล้วหนึ่งข้างอ่ะลงมาแล้วโว้ยแม่เงย <laughs> ธีรยาลงมาสู้แล้วเอาเลย <laughs> บูชาพิฆเนศของระเบียบ react ไปแล้วนะคะบูชาพิฆเนศลองไป search ดูนะคะบูชาพิฆเนศของระเบียบ Krujeep react ไปแล้วนะคะ เอาแล้วสู้สู้ยีทีสู้เออฟาดมัน ฟาดมัน เออ ยีทีลงเองเลยอ่ะ เออเอาเอาเอาฟาดเออ footwork เป็นไงเออ เออ เออ <laughs> ย่อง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 ยองยอง อุ้ยชอบชอบปีกท่านี้ เลิศ เออเออฟาดฟาด <laughs> จิกมันเลยเออมีคนบอกจิกมันเลยลงมาแล้วอ๋อทีบหนึ่ง แขนขานางยาวนะสู้นางไม่ได้หรอกธีรยาเนี่ย Krujeep ไปยืนกับธีรยา สูงเท่าอกธีรยาเองอะตัว Krujeep เตี้ยงอะ <laughs> มีคนเชียร์บอกจิกมันเลยครูทีเออฟาดฟาด เออเออ <laughs> นี่ <laughs> เออนี่เก็บ prop เอาเท้าเขี่ยเขี่ยมีดไปอีก เขี่ยดาบไปอีกเออ อะไรก็ดีอ่ะติงอย่างเดียวได้มะ คุณคิดว่าแสงจัดแสงไม่ได้อ่ะ การฟิตของพิธีคือการทอสิ้นหรือเปล่าเออมีคนบอกว่าพิธีฟิตหุ่นด้วยการทอสิ้น เออเออ โดนลุมค่ะทีระยาโดนลุมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บไหมอ่ะ ปีกหักยัง ไอไฟที่สโตรกเป็นสีเขียวสีม่วงสีแดงนี่คุณคิดว่า ไม่ขัด <laughs> ขัดกับอารมณ์โชว์ไปหน่อยอ่ะ ครูดูรำหรือครูดูมวย <laughs> เออท่านี้ของนางสีดาเออ ธรรมะทแมงดีว่ะเออสู้กับผู้หญิงเหรอทีทีทำไมจะทำร้ายผู้หญิงเหรอเธอ ธีรยา เออ แม่สู้ไหมแม่สีดาสู้ไหมสู้เออเออ เออ แม่พระสบายยาวนี่เป็นอุปสรรคไปเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว อย่าลุมนะอย่าลุมธีรยานะ เอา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 เรียกเรียกเรียกพลหมักเรียกอุ้ยทีอุ้ยทีก้าวขึ้นไปอย่างนั้นเองเลยเหรอ เออโพสต์นี้ดีนักแสดงหันหลังอยู่หน้าเวทีและข้างหลังก็เป็นธีรยาอยู่บนแท่นเออฉันชอบโพสต์นี้ สมัยก่อนนะครูบางคนนะโอ้ยิงไปแล้วเป็นไง โอ๊ยตายแล้ว <laughs> ปราบได้จนได้นกสักกระไดลิง สมัยก่อนนะเวลา Krujeep ทำ pattern แถวลำแล้วมีนางรำหันหลังนะหันหลังได้ไม่เกินไม่กี่แปดอะครูก็จะบ่นแล้วบอกว่านางรำหันหลังได้ไง <laughs> โอเคนะครับสำหรับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าผาบสักกะไดหรือว่าปราบนกหัสดีลิงนะครับงานของมมสเมื่อปี สองพันสิบแปด ก็ชื่นชมนะครับ Krujeep รู้สึกว่าทำ costume ได้สวยงามดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนกหัสดีลิงเนี่ยทำได้อลังการปีกเปิกหัวเหอเหมือนเชียแล้วก็เทคนิคกลไกของตัวปีกตัวนี้ Krujeep ว่า ทำได้ดีครับเหมือนนกพญานกยักษ์มากๆแล้วได้ยิ่งคุณธีรยาหรือว่าธีรวัฒน์เจียงคำมาเล่นด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับโชว์ชุดนี้มากไม่รู้ว่า เออชีวิตนี้คุณจะมีโอกาสได้ดูเยทีฟอร์หรือเปล่าเนี่ย ขิดตายไปแล้วหนึ่งนะครับ ส่วน costume ของนางสีดาชอบครับ รวมถึงเอ่อ อารมณ์การฟ้อนของนางสีดามีความขลังความเป็นผู้หญิง strong มากๆเลยนะครับ ขอชื่นชมการแสดงชุดผาบสักกะไดและขอขอบคุณช่องบ่าวริมโขงเอาละครับ เดี๋ยว Krujeep ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนถ้ามีอารมณ์จะมา react ต่อนะ วงโปงลางออนซอนศิลป์หน่อยครับครู คอมเมนต์ไว้ในช่องด้วยได้ไหมอะส่งคลิปลิงก์มาหน่อยนะ ส่งลิงก์ของคลิปมาหน่อยนะ โอเค ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย